ผู้ชายคนนั้นทำให้ฉันเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ หรือว่าเขาแค่ดึงเอานิสัยที่แท้จริงของฉันออกมา อันนี้เป็นคำพูดของ kiyohime SP นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม XX จังนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม onmyoji ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำ kiyohime SP นั่นเองนะครับผม ใน skill ที่1นะครับผมผูกใจนะครับผม แค่ความรักคือภาพลวงตานะครับผมโจมตีเป้าหมายสร้างความเสียหาย 70% ของคิโยฮิเมะนะครับผมจะติดพิษถึง 3 ระดับเป็น 5 turn นะครับผมพร้อมลดเกราะลงด้วย 20 หน่วยนะครับผมสะสมได้สูงสุด 200 เลยนะครับผม 5 turn นะครับผมแล้วก็มีทั้งติดพิษด้วยนะครับผมติดพิษลดความเร็ว 10% นะครับผมแล้วก็สร้าง damage ทางอ้อมอีก 10 หน่วยนะครับผมเป็นอะไรที่สารพัดประโยชน์ใน skill ตีธรรมดามากเลยนะครับผมก็ถ้าเพิ่มเลเวลนะครับผมเลเวล2เลเวล3นะครับผม2 80% 3 90% 4 100% นะครับผมตีธรรมดา 1 ครั้ง เลเวล5เมื่ออัพเต็มนะครับผมระดับพิษจะเพิ่มเป็น 5 หน่วยจาก 3 หน่วยเป็น 5 หน่วยนะครับผมสามารถ ลดพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 50 สูงสุดสะสม 500 หน่วยนะครับผมอันนี้คือ skill 1นะ skill 1ของนางนะครับผมถ้างงก็สอบถามใหม่ได้นะครับผม skill ที่2นะครับผม การกัดกร่อนของกระดูกนะครับผมแม้แต่ความตายคุณก็ไม่สามารถหลบหนีฉันได้นะครับผมหลังจากที่เลือกศัตรูนะครับผม ขอโทษคิโยฮิเมะนะครับผมจะปล่อยงูใช้คำว่าปล่อยงูนะครับผมคิโยฮิเมะจะปล่อยองครักษ์งูของตัวเองต้องบอกอย่างนั้นนะครับผมไปยังเป้าหมาย1เป้าหมายนะครับผมทักษะนี้จะสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวก็คือต้องเอาให้ตายนะครับผมสำหรับที่ปล่อยงูเล็งเป้าหมายตัวนั้นไปนะครับผมแล้วก็จะสร้างความเสียหายนะครับผมเมื่อคิโยฮิเมะได้รับความเสียหาย 20% คิโยฮิเมะจะแทนเป็นความเสียหายของงูนะครับผมกับศัตรูของเป้าหมายที่ล็อกไป 20% เลยนะครับผมก็คือจะทำให้งูตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้จะสัมพันธ์กันนะระหว่างคิโยฮิเมะกับ ลูกของนางนะครับผมก็คือตัวงูนั่นเอง แล้วก็จะมีทักษะพิเศษคือเมื่อคิโยฮิเมะได้รับความเสียหายทุก 1% ของ HP จะลดพลังโจมตีของเป้าหมายที่สร้างความเสียหายนะครับผม 1% มันคืออะไรมันก็คือว่าถ้าเกิดว่าคิโยฮิเมะ ได้รับความเสียหาย 20% แต่ว่าตัวที่โจมตีมาในครั้งต่อไปนะครับผม 100% โจมตีมา 100% ใส่คิโยฮิเมะแต่จะได้รับความเสียหายแค่ 80% หักออก 20% ที่เสียไปของคิโยฮิเมะก็คือได้รับ damage น้อยลงนั่นเอง 1 ต่อ 1% นะครับผมก็ถ้างงก็ สอบถามใหม่ได้นะครับผมก็ผมอธิบาย สูงสุดเท่านี้แหละเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่นะครับผม debuff นะครับผมใน debuff ที่เป็นสีม่วงเป็นรูปหัวงูนะครับผมก็สร้างความเสียหายทางอ้อม 99% นะครับผมต่อ turn เท่านั้นนะครับผมจะอยู่ได้ turn เดียวนะครับผมแต่จะเป็น damage ของงูที่ปล่อยไปนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นแนวแบบว่า damage เดี่ยวไปก่อนนะครับผมสำหรับการปล่อยงูนะครับผมเมื่อเธอสร้างเมื่องูหรือว่า ตัวที่ล็อกนะครับผมคิโยฮิเมะที่ล็อกงูเข้าไปเมื่อตายแล้วงูจะกลับมาที่ตัวคิโยฮิเมะนะครับผม จากพิษตัวนี้นะครับผมพิษสีม่วงตัวนี้จะกลายเป็น damage หมู่นะครับผมก็คือแจก buff เป็น damage หมู่ทุกตัวของศัตรูเลยนะครับผมจาก1ตัวจะกลายเป็นทุกตัวเมื่อฆ่าได้นะเมื่อฆ่าได้1ตัวนะครับผมพร้อมได้รับความเสียหายนะครับผมพร้อมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 200% นะครับผมของพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็ยังขโมย damage ของตัวที่ฆ่าได้นะครับผม 40% และ HP 40% นะครับผมมาให้ตัวนางเอง โดยที่ ไม่เกินของHP และพลังโจมตีของคิโยฮิเมะ 40% นะครับผมไม่เกิน 40% ที่ขโมยมาได้นะครับผมถ้า damage สูงสุดก็ได้แค่ 40% นะครับผมของพลังโจมตีของคิโยฮิเมะและ HP ที่ได้มา HP เหมือนกันฮิวอ่ะแต่ว่านางจะได้กลับคืนมา HP 40% อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ เมื่ออัพเลเวลนะครับผมงูของนางจะโจมตีและทำให้คิโยฮิเมะได้รับ trap turn 30% นะครับผมเหมือนงูของพ่องูนะครับผมเมื่อโจมตีพ่องูก็จะผลัก trap turn ตัวเองขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่นี่จะเป็นงูของคิโยฮิเมะจะคล้ายๆกันนะครับผม อัพเลเวล3ล่ะเลเวล3นะครับผมถ้าวิญญาณ ถ้าหลังจากเรียกวิญญาณงูนะครับผมก็คือเมื่อปล่อย skill งูไปที่เป้าหมายเดี่ยวนะครับผมงูจะทำการโจมตีทันทีนะครับผมโจมตี1ครั้งทันทีนะครับผมอันนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับผมเมื่ออัพเลเวล4นะครับผมถ้างูของนางอยู่บนสนามนะครับผมนางจะได้ คิโยฮิเมะจะลดเสียหาย 40% นางจะถึกขึ้นนะครับผมถ้างูอยู่บนสนามนะครับผมก็คือปล่อยงูไปนั่นเองเลเวล5นะครับผม ถ้าเป้าหมายเคลื่อนไหวนะครับผม1ครั้ง งูของคิโยฮิเมะจะโจมตีนะครับผมจะโจมตีนั่นเองแต่ถ้าอัพไม่เต็มงูก็ไม่โจมตีนะ สังเกตได้นะครับผมสำหรับคิโยฮิเมะที่อัพไม่เต็มงูจะไม่โจมตีให้นะครับผมก็ มันจะเล่นยากนิดนึงนะครับผมฆ่ายากนิดนึงถ้าเกิดว่าอัพไม่เต็มนะครับผม มาพูดถึง skill ที่3นะครับผมดวงตาที่น่าหลงไหลนะครับผมความทรงจำของฉันยังคงอยู่ในร่างกายของคุณโจมตีเป้าหมายสร้างความเสียหาย 70% ของคิโยฮิเมะนะครับผม3ครั้งนะครับผมใน skill นี้พร้อมแจก debuff ฮิโตมินะครับผมเป็นเวลา1 turn buff นี้จะลดการรักษา1ชั้นนะครับผมแล้วก็เพิ่มแล้วก็ล้างเอฟเฟกต์ สูงสุด3ชั้นนะครับผมก็คือล้างเอฟเฟกที่เป็น debuff ของพร้อมกับลด heal ด้วยนะครับผมติดถ้าใช้ skill นี้ติด buff นี้นะครับผมอัพเลเวล2นะครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 85% ต่อครั้งนะครับผมที่ว่า 3 ครั้งนะครับผมเลเวล3นะครับผม buff ฮิโตมินะครับผม buff ที่เป็น ลบล้างสถานะนะครับผมจาก เพิ่มพลังให้แท็บ turn นะครับผมที่เป็นพวกเขา1ขั้นนะครับผมก็จะเพิ่มแท็บ turn ให้นะครับผมพลังแท็บ turn แล้วก็จะถูกลบล้างเอฟเฟกต์ออกนะครับผมลบล้างเอฟเฟกต์ออก อีก1ขั้นนะครับผมเมื่ออัพเลเวล4นะครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 100% นะครับผมจากเป็น 300% ก็คือ 3 ครั้งนั่นเองเมื่ออัพเลเวล5นะครับผม buff ฮิโตมินะครับผมจะถูกกระตุ้นให้เป้าหมายนะครับผมที่ถูก buff นี้นะลด HP ลง 8% นะครับผมสูงสุด 20% สมมุตินะครับผมหมื่น เลือดมีอยู่หมื่นนะครับผมลด 20% ก็จะเหลืออยู่ 8,000 อะไรประมาณนี้นะครับผมจะกำจัดทีมที่ถึกได้อะไรประมาณนี้ มาพูดถึงมิตามะของแม่งูนะครับผมว่าจะใส่อะไรดีถึงจะเหมาะสมนะครับผมแต่จริงๆแม่งูอ่ะสามารถใช้ได้ทุก rune เลยนะเกือบทุก rune เลยก็ว่าได้นะครับผม ก็ rune ป้องกันก็สามารถใส่ได้นะเพราะแม่งูทำ damage พิษนะครับผมไม่เกี่ยวกับมิตามะนะครับผม แม่งูเนี่ยไม่ damage มิตามะน่ะมันมีเกี่ยวที่ว่าโจมตีธรรมดาแล้วก็โจมตี skill 3แต่มันจะไม่ค่อยแรงนะครับผมเพราะฉะนั้นเขานิยมเล่นนะครับผมที่นิยมเล่นนะผมแนะนำว่าที่เขานิยมเล่นจะเป็นคือสามารถเล่นอันไหนก็โหดนะบอกเลยนะครับผมนิยมเล่นอันนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้โหดมากๆนะครับผมถ้าเล่นนะ damage แรงมากนะครับผม ก็เล่นได้หลายสายเลยนะครับผมจะแนะนำการโจมตีเท่านั้นนะครับผมในการโจมตีมีอะไรบ้างนะครับผมที่เล่นได้อันนี้ก็ถือว่าโหดนะโหดมากเลยนะครับผมในการเล่นคือไม่ต้องรอแท็บ turn อะ เราได้ turn 2 turn อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็อันอื่นก็เล่นได้นะครับผมสายสถานะล่ะสถานะก็เล่นได้นะครับผมแต่ก็อาจจะไม่ค่อยติดมากเพราะว่าเป็น skill เดี่ยวในช่วงแรกนะครับผมก็อาจจะไม่ได้แช่หรือว่าไม่ได้ทำสถานะทุกตัวนะทำได้แค่ตัวเดียวนะครับผมหรือจะให้อยู่นานก็เอาเป็น rune นี้ได้เลยนะครับผมให้ โจมตีได้นานอยู่ได้นานอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ก็จะไม่ค่อยทำ damage ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะเอาเป็นเน้น damage พิษดีกว่านะครับผมอันนี้ผมไม่แนะนำนะเพราะว่าถึงจะทำให้ดูดเลือดได้แต่ว่า damage ในช่วงเริ่มต้นก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นที่จะพอดูดเลือดนะครับผมแนะนำตัวนี้นะครับผมกับ กับ ยักษ์แดงนะครับผมยักษ์แดงตัวนี้นะครับผมก็แนะนำ2 rune นี้ที่โหดมากๆนะครับผมเล่นได้นะครับผม rune ป้องกันเล่นจิโซโลโซก็ได้นะครับผมก็โหดเหมือนกันนะครับผมอ่ะ rune ที่ผมใส่ล่ะทำไมผมถึงใส่ rune นี้ rune นี้ ถามว่าดีไหมก็ดีระดับหนึ่งนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ดีเท่าฟีนิกซ์หรือว่า ไอแดงมากเท่าไหร่ ยักษ์แดงมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ rune นี้จะเป็นการ combo กับ passive ของนางนะครับผม rune นี้ถ้าเมื่อโดนสถานะนะครับผมจะทำให้เร่ง trap turn ขึ้นมาถึง30 เลยนะครับผมเพิ่ม 30 หน่วยเลย trap turn เนี่ยความเร็วนะครับผมเพิ่มความเร็วขึ้นมาใน การโจมตีหรือว่าในการ battle นะครับผมก็จะเพิ่มขึ้นมาถ้าเมื่อ เพื่อนเราโดนสถานะหรือว่าเราโดนสถานะอะไรประมาณนี้ผมก็เลยใส่เป็นต้านสถานะประมาณหนึ่งนะครับผมอันนี้ไม่ต้องเน้นโจมตีมากนะครับผมไม่ต้องเน้นโจมตีมากใส่เป็น crit damage ไปเลยนะครับผม critical ก็ประมาณหนึ่งนะแต่ว่าเน้นไปที่ความเร็วนะครับผมเน้นไปที่ความเร็วมากกว่านะครับผมในการปล่อยงูไปนะครับผมเพื่อกำจัดเป้าหมายจะได้ทำพิษได้นะครับผมเพราะ damage ของนางจะขึ้นอยู่ที่ว่าฆ่าตัวนั้นได้แล้วก็ จะได้ damage ขโมย damage มาอะไรประมาณนี้นะครับผม มิตามะนะที่หลักๆที่ ผมแนะนำก็จะเป็นยักษ์แดงนะครับผมแล้วก็ นกฟีนิกซ์นะครับผมนกฟีนิกซ์แล้วก็จะเป็น rune ที่ผมใส่นี้ก็ได้นะครับผมจิโซโลโซก็ได้ถ้าเป็นสายป้องกันนะครับผม ก็ตัวนางก็จะบางนิดนึงนะก็จะมี buff ที่ มี skill ที่บอกนั่นแหละครับผมมี skill ที่ ลด damage ศัตรูได้อะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้หมดหรอกนะเพราะว่า บางศัตรูเขาใส่มิตามะที่ไม่สนใจพลังป้องกันเขาก็สามารถที่จะกำจัดเราได้ในรวดเดียวนะครับผม ก็โอเคครับผม
โอเคเรามาเข้าสู่โหมด Battle นะครับผมเราก็ใช้ทีมประมาณนี้เนาะเดี๋ยวดูการเล่นของแม่งู SP เลยดีกว่าเดี๋ยวป้องกันก่อนดีกว่านะครับผมแม่งู SP ต้อง speed ขึ้นมาประมาณนึงก็จะเร็วก็ได้นะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่การฆ่าของแม่งูด้วยนะ เราเล็งไปตัว damage เลยนะครับผมเราจะฆ่าตัว damage เลย จริงๆเรามันอยู่ที่การเลือกด้วยนะว่าเราเลือกถูกไหมในการ ที่เราจะกำจัดตัวหนึ่งไปนะครับผม เมื่อผ่าน turn ตัวที่เล็งนะครับผมลูกงูก็จะตีปกตินะครับผม ตีปกติประมาณนี้ การโจมตีของ ตัว งูที่ปล่อยออกไปนะครับผมจะเพิ่ม trap turn 30% ที่ผมบอกนั่นแหละครับผมเพิ่ม trap turn ให้สักพักแม่งูก็จะมาโจมตีได้อีกแล้วเห็นไหม จะแซงเพื่อนโจมตีได้อีกแล้วการโจมตี skill 3นะครับผมจะติด buff ที่เป็นรูปตาสีเหลืองบนหัวศัตรูตัวนั้นนะครับผม buff ตัวนี้จะล้าง debuff ของศัตรูแล้วก็พร้อมกับทำให้ศัตรูเลือด โดนลดลงเลือดลดลง 8% ในการโจมตีนะครับผมจะเห็นแถบสีเทาอยู่บนหัวนะครับผมในหลอดเลือดนะครับผมแถบนี้ อันนี้คือกรณีติด ฮิโตมินะครับผมที่ผมพูดไปนะครับผมติดฮิโตมิอ่ะตีธรรมดานะครับผม ตีธรรมดาก็จะไม่ได้ติดนะครับผมแต่ก็จะเป็นพิษแทนนะครับผมพร้อมลดความเร็ว 10% นะครับ โอเค ลูกงูตีไปแม่งูสักพักแม่งูกลับมาอีกแล้วนะครับผม แต่ไม่มีลูกไฟนะครับผม ป้องกันไว้ก่อน โอเคเห็นไหม turn ของโอนินะครับผมก็จะโดนพิษนะครับผมพร้อมโดนโจมตีด้วย แล้วงูกลับมาที่แม่งูก็จะได้พลังโจมตี 200% เลยนะครับผมแล้วก็พร้อม ขโมยเขาไม่ได้เรียกขโมยเขาเรียกว่าเอาพลังโจมตีแล้วก็เอาเลือดของที่ฆ่าได้นะครับผมมาให้ตัวนางเอง 40% นะครับผมก็จะฮิวไปด้วยแล้วก็ได้ buff โจมตีขึ้นมาด้วยอะไรประมาณนี้ก็จะแรงขึ้นหลังจากนั้นหลังจากฆ่าได้นะครับผมแม่งูจะทำการโจมตี เดี่ยวแต่กระจายพิษหมู่นะครับผมเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับผม อันนี้จะเลือกเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมก็โจมตี skill 3นะครับผมแต่จะทำ damage หมู่เห็นไหมติดบนหัวติดพิษบนหัวหมดทุกตัวนะครับผม ก็ในแต่ละ turn ของตัวจะทำ damage ก่อน ที่จะ เคลื่อนไหวก่อนที่ศัตรูจะเคลื่อนไหวนะครับผม เนี่ยจะตีแรงขึ้นมากนะครับผมเพราะว่าได้ buff โจมตีมานะครับ ผ่านแต่ละ turn ก็จะโดนพิษนะครับผมของศัตรู เนี่ยโดนพิษนะครับผมอันนี้พิษไม่ติดขีนะ เนี่ยเห็นไหมโดนแรงมากนะครับผม พิษสามารถเก็บซ้อนได้อีกนะครับผม เห็นไหม คือจะมีเลขบนหัวนะครับผมที่เป็นพิษเนี่ยเห็นไหมจะติดพิษ2ครั้งนะครับผมเมื่อกี้พวกนี้ก็ติด2ครั้งเหมือนกันนะครับผม ลองใส่ไป อันนี้จะติด3ครั้งนะครับผมสำหรับน้องลูกภาพนะเดี๋ยวจะให้น้องลูกภาพโดนพิษ3ครั้ง เนี่ยเห็นไหม จะมีติดคีอยู่2กับไม่ติดคี1นี่คือพิษของแม่งูนะครับผมก็คือฆ่าได้ตัวหนึ่งจะทำให้แม่งูทำ damage พิษได้ทุกตัวแล้วก็แรงขึ้นด้วยอันนี้ต้องเป็นการเล่นเพื่อ เป็นการเล่นแม่งูคร่าวๆในการเล่นก็ต้องฆ่าได้ตัวหนึ่งก่อนเนาะแล้วก็เล็งให้ถูกด้วยว่าเราตัวไหนมันฆ่าง่ายที่สุดนะครับผมแล้วก็สามารถขโมย damage มาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมการรีวิวแม่งูนะ ก็มีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอันไหนที่ผมพูดแล้วยังงงๆอยู่ก็สามารถสอบถามได้เดี๋ยวผมจะอธิบายใต้คลิปนะครับผมใต้คลิปให้นะครับผมก็ขอบคุณครับที่ให้การรับชมบ๊ายบายเจอกันรอบหน้าครับผม